โต มื้อนี้ต่างมื้อวานป้าลุงเอ้ยเนาะ แสงแดดแสงสว่างมื้อนี้เนาะ บ่มีฝนมื้อนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ มีแต่แสงแดด แต่กะครึ้มไปครึ้มมาซื่อๆ ป้าลุงเอ้ยเนาะ มื้อนี้ พี่ งัวเฮาก็ได้เต็มอยู่สวนป้าลุงเอ้ยเนาะ เพิ่นบ่ได้ออกไปทางใด ขังไว้ช่วงนี้ เพราะว่าไผกะทำไฮ่ดำนาตกกล้าไผมันพี่น้องเอ้ยเนาะ อย่าไปกินข้าวกินกล้าเพิ่น ขนาดขังไว้ก็ยังหมุ่นยังออกอยู่ป้าลุงเอ้ยเนาะพี่ แม่นนั่นแหละ มันออกนั่นแหละกินนี่นะ งัวน้อย มักจกพี่น้องเอ้ย งัวก็ได้ มักจก มักจิ้ม เฮ้ยเนาะ มักนั่นนั่นจก ที่สำไรก็ว่าบ่ที่ ตะนางก็ลึขึ้น เอาป้าลุงเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ สบายดีและสวัสดีป้าลุง FC กันเบิดสุขุสุคน เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ บ่มีเนอะ เอ้ย พามาหาเหล็กมานำพี่น้องเอ้ย แม่ให้อยู่นำเอื้อยถ่าก็บ่อยู่ อยากไป เฮ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย
สบายดีเด้อป้าลุง
โดย วินเนอร์
กันอีกแล้วกับน้องนิวกับน้องวินเนอร์กับแม่อินอีกแล้ว
โดย วิน วิน
สบายดีป้าลุงนะวิน
นำจัดมาสบายดีป้าลุงเลยลุงละ สบายดี สบายดี โดย งัว ย่านงัวออกไปกินข้าวลุงจันทร์ป้าลุงเอ้ยเนาะ เพิ่นใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปมื้อน่ะเนาะ บักงามๆ หนึ่งมื้อนี้ แช่น้ำไว้เอื้องเตื้องอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มเนาะ พี่ งามคักขนาดป้าลุงเอ้ยเนาะ ใส่ปุ๋ยไปมื้อน่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็หนีปะเจ้าของเพิ่นก็ได้ ใส่แล้วก็พอดีฝนเทลงมาเลยมื้อน่ะป้าลุงเอ้ยเนาะ คักปานหยัง งามงามป้าลุงเอ้ยเนาะ
มา มานี่ต่อไงมะ
เอาแล้วกะงามหลายพี่น้องเอ้ย บ่อนห่างบ่อนนั่นแน่ บ่อนใดห่างๆ ทั้งพุ่นกะ เพิ่นหว่านบ่ได้แต่ตอนนั้นป้าลุงเอ้ยเนาะ ไถบ่ได้ มันเป็นดินแห่ เลยบ่ได้หว่าน กำลังงาม กำลังแตกพี่น้องเอ้ยเนาะ แตกกกแตกกอแล้ว โต คักปานหยัง เขียวอุ้มทุ่มบาดนี้เนาะ เบิ่งอัดหัวอัดแข้ให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ย่านงัว งัวเฮานี่แหละป้าลุงเอ้ยเนาะ ย่านออกไปกินข้าว กำลังงามนี่กินข้าว โอ้ย ลุงจันทร์ฮ้ายหัวแล้วนี่เนาะ เบิ่งงัวบ่กุ้ม ข้าวเรากำลังงาม อึ๊บ วินเนอร์เอ้ย มาพี่ลูกละ ผู้เพิ่นอันนั้นแฮงก่อนหมู่ป้าลุงเอ้ยเนาะ แฮงจักกว่าหมู่อีก
เออ เหยียบ
เฮ้ย จักว่าแม่เอาตอกมานี่ แฮงวางก่อนหมู่ มาพี่ลูก มาพี่
นี่ ถ้ามันบ่เป็นตา
เบิ่งมาให้แม่ก่อนให้แม่ก่อน
นาง
ให้แม่ก่อนที่ไหนที่ไหนนี่
โดดแล้วทำนี่นะ
เบิ่ง
บ่ไงเพราะว่ามันบ่เป็นนู่นทำนี่
อู้นี่นะหมุดครบนี่หมุดครบวินนี่ เออเอาปูเบิ่งแม่ตอกก่อน โอ้ยเนาะ นี่นะ ไอ้นิวไอ้นิว พาน้องเมื่อเอาตัวไม้ไปดูหาไม่ตุ้ยทีมหายไป มีอยู่ตัวน้อยนะแม่ พอดีนายพันญาติได้นี่น่ะ ไปเอาน้ำตุ้ยไปดูไว้ ไป พากันไปเอาน้ำตุ้ยแล้วลูกเด้อมาให้แม่นึ่งอันนี้ ให้แม่นึ่งปูน่ะ เออปันแม่แน่ไป เอาตัวนี้จ้ะเอาตัวนี้ ให้แม่ตัวนี้หานเก็บเอา ปลาลุงเนาะสบายดีเด้อพี่น้อง มันหมุนออกปลาลุงเลยเนาะเพราะว่า ตัวแขกเพิ่น อันเอานั่นจองไว้ตอนแรกเนาะ ตอกไปตามไม้นี่ได้ปลาลุงเนาะ แขกเพิ่นเอาลวดมัด มาเร็ว มาจับให้แม่นะลูก นี่ก็หักคอเลย
เอาไว้นะ
เออถือถ่าลูกอ่ะถือถ่าย่ามาออกย่ามาออกมุดมาเลย มุดมาเลยพี่มาจับอันตะนางพี่ลูก ตั้งไว้หันหน้ากล้อง ถูกเลย มุด พ่อจับพ่อจับเดี๋ยวแม่จะบอก ย่าบอกก่อนวินย่าไปก่อนย่าไปก่อน โดยถือถ่าลูกถือถ่า โดย
พี่ตอกพี่ตัวไหนตัวนี้นี่
งานเบิดเลย เอาจองไว้ลูก วงในมุดนะวิน ไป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  จับไปลูก ฝนตกอีกแล้วบ่เนาะ อย่าไปฮัม มุดอุ้ย มุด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  ผมลงนะ วินเอาวิน ป้าเราดู โอ้ยหมดเลย โอ้ยเด็กตะปูกับพี่เตะโคตร เอามาไม่หมดแล้วลูกแหละ <coughs> นี่เนอะหมดหมด จับแล้วลูกชุกครับ
แม่
โดย
แม่
อู้ย หมดหลายเนาะ หมดครบน้องไหนลูกเอาน้องไหน
มันออกหาไปไปไป ใส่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  มันไหนมันไหน
สอบข้าเดียวกับคดเลย ปูไป ยับออกไปไกลว่าหมดนะเพราะว่าแม่ตอกแล้วมันคู่ออกมาแล้วนี่นะ
ตอกตอก มุดไปลงเลย
มุดมุดมุด
เห็นก็เหือแตกเหือแตนบ่ลงเลย ห่อนเนาะ
พี่น้อยมาใกล้เด้อเด้อ โอ้พี่ ผูกออกมานอก ไอ้นี่มันสุกให้แม่นะลูก จับเลย แบบนั้นเลย ไปก่อนไปก่อนเนอะ วินอย่ามองลูก ไปลูก ປ້າມັນ ວິນ ຢ່າບອກ ຢ່າບອກ. ໂອ້ຍ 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 ມົດ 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 ມົດຄັນຫຼາຍປ້າລຸງເອີຍ. ໄປໄດ້ລູກ ເມື່ອຍບໍ່? ໂອ້ ແບກຄ້ອນຕີຄືອີກປ້າລຸງເອີຍ ວິນເນີນີ້. ບໍ່ລູກ ໃສ ວິນ ຕອກຢູ່ໃສ? ແລ້ວເລີຍ ໂດຍ ແລ້ວໄປຊິ ໂດຍ ຮະ ເບິ່ງແມ່ນັ່ງຂາກ້ອງກ່ອນ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັດໄມ້ໃສ່ນຳ ບ່ອນເພິ່ນໝຸ່ນ ບ່ອນເພິ່ນອອກປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ແມງນິວກະສ້ອມແຊມ ຕອກເຕີມ ບ່ອນໃດມັນຍານປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ນີ້ກະແມງນິວມັດໃສ່ນຳ ໂດຍ ປ້າລຸງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ລູກລະ ໄປເມືອໄປ ບັດນີ້ໄປລູກໄປ ຢ່າມັນແດດໄປ. ດຽວບົດດຽວແດດຢູ່ບັງມູນເມກ ວິດແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ເນາະ ທີ່ນີ້ຍັງບັງມູນເມກຢູ່. ໄປພານ້ອງເມືອໄປລູກລະ ໄປນີ້ເວີຍ ວິນເນີເອີຍ ເມືອຖ້າແມ່ເດີລູກເດີ. ເມືອຖຽງເດີລູກເດີ ຝົນຊິຕົກເດີ ຢ້ານຝົນເດີລູກເດີ ຢ່າອົມ ຢ່າອົມ. ເອະ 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 ນີ້ເປື້ອນນະ ໄປເມືອໄປ. ສະບາຍດີປ້າລຸງແດ່ ໄປ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີ ຕາຫວານ ສົ່ງຈຸບ ສົ່ງຈຸບໃຫ້ປ້າລຸງແດ່. ໂອ້ຍ ຍິກຄິ້ວ ຕົບມື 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 ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໜຶ່ງ. <laughs> ອ່ະ ໄປ ເມືອເດີລູກເດີ ຜູ້ ໃສ່ເອື້ອຍນີ້ນະ ນີ້ມາປ້ານ້ອງແລ້ວ ໄປລູກໄປ ຢ້ານຝົນຕົກເດີລູກເດີ. ເພິ່ນຢ້ານຝົນປ້າລຸງເນາະ ຢ້ານຝົນຢ້ານລົມ ຄັນບໍ່ເວົ້າແລ້ວນີ້ກໍບໍ່ເມືອ. ໄປລູກ ພຸ້ນນະ ເອື້ອຍນິວຖ້າຢູ່ ໄປລູກໄປ ໄປລູກໄປ ເມືອໄປ ເມືອເດີລູກເດີ. ເອີຍ ໃຫ້ເພິ່ນເມືອຖ້າປ້າລຸງເອີຍ ຫາ ໃຫ້ແມ່ອຸ້ມບາດນີ້. ອ່ະ ແພງມີກ່ອນ ແພງມີກ່ອນ ແພງແມ່ກ່ອນ ຫອມແກ້ມແມ່ກ່ອນ. ໃຫ້ກຳລັງໃຈບໍ່? ເອີຍ ຝົນຊິຕົກແລ້ວ ຫຼ້າເມືອເດີລູກເດີ ເມືອເດີ ຝົນຊິຕົກແລ້ວ. ບອກປ້າລຸງແດ່ ຢ່າອົມ ຢ່າອົມ ບອກປ້າລຸງແດ່ ຝົນຊິຕົກແລ້ວປ້າລຸງເອີຍ. ດຽວແມ່ໄປເບິ່ງນ້ຳນາລຸງຈັນກ່ອນເດີ ບົກເບິດແລ້ວໄປຈັກອັນນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້ວມ ຝົນຕົກມື້ນັ້ນ ຖ້ວມນາເບິດແລ້ວໄປຈັກ. ເຮີ້ຍ ໃຫ້ເຕີນະ ເຕີໄປດຳນາ ໄປເມືອເລີຍນີ້ເດີລູກເດີ. ນີ້ມາ ມານ້ອງເລີຍລູກ. ເອົາ ບາຍບາຍປ້າລຸງແດ່ ບາຍປ້າລຸງແດ່.
พู้น ว้าย ค้อนฟาดหัวแม่บาดนี้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้น วิน วินอยู่ยังน่ะ นิวได้ยัง ไปเบิ่งดูให้ หายเด้อป้าลุงเอ้ย ไปลูกไป ไปเมือนำเอื้อยไป แม่ไปเลาะเบิ่งอันข้าวลุงก่อนเด้อลูกเด้อ ย่านฝนตกเด้อลูกเด้
งูใหญ่เลย
ย่านฝนน่ะ มืดฝนมาแล้วพู้น ไป มาอยู่เถียงถ่า ไปลูกไป ไปลูก
ไปนิว
เมือนำเอื้อยเด้อลูกเด้อ
หลังบ่ลูก
ขี่ออง ขี่ออง
เอาไหม
ออง ออง ไปลูกไป เออ ออง เออ เออ เอาตอก ตอกเพิ่นน่ะ ไปบัดนี้ บ๊ายบาย บ๊าย เพื่อสิเหยาะได้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ไป บัดนี้แม่น้องนิวพาชมเบิ่งข้าวนาลุงจันทร์ก่อนป้าลุงเอ้ยเนาะ แดดมาอีกแล้ว กินนี่บดแล้ว กินนี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็ท่อแม่น้องนิวเป่งน้ำลงเมื่อวานนี้ให้เทิงนี่เนาะ จนบกป้าลุงเอ้ย เพราะว่าน้ำฝนตกมื้อนั้นน้ำท่วม เพราะว่าน้ำเฮาไหลลงแต่เลินนำ ลงใส่ไฮ่นั่นก็เลยหลายกว่าหมู่ พี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ข้าวนาลุงจันทร์ซะมางามแท้เด้ อันนี้ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ป้าลุงเอ้ย กำลังแตกกกแตกกอพู้นเนาะ แบเบิ่งสู้เบิ่งแซงเลยป้าลุงเอ้ยเนาะ งามงามงาม โอ้ แตกกกแตกกอแล้ว กำลังพี่น้องเอ้ยเนาะ ส่ำนี่ พอดี บ่ห่างบ่ถี่ส่ำนี่ พี้ซุมทางโน้นเพิ่นก็ได้ ทางแคมๆ ป้าลุงเอ้ยเนาะ บ่อนใดว่างนี่ก็สิเป็นบ่อนเพิ่นข้าวเน่าพี่น้องเอ้ย ข้าวเน่าแล้วก็บ่ออกเนาะ เลยห่างนำ พี่น้องเอ้ย เขียวงามอุ้มทุ่ม เจ้า ฝั่งนั้นก็เป็นทางนาเอื้อยเปียวฝั่งนั้นเนาะ กำลังออกกำลังงามทางนั้นก็ได้ ข้าวละงามได้ป้าลุงเอ้ยปีนี้เนาะ พู้น ทางนั้นก็ออกคักอีหลีดอก เป็นบางไฮ่กะมันเป็นนาร่องกะบ่ออกปานใด นาลาวก็ได้เน่าแน่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ นาแม่น้องนิวก็สิแม่นแต่ฝั่งนี้เด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ ส่วนฝั่งนี้บ่แม่น เป็นนาคนพี่น้องเอ้ย นาคนอีกบ้านหนึ่งเนาะ อีกทุ่งหนึ่ง ป้า พี้ ทางนี้ก็ได้ เขียวงามขนาด กกแบปุงสู้แปงแซง เขียวอุ่มทุ่มอยู่ป้าลุงเอ้ยเนาะ งามงามงาม ทางโน้นพี่เนาะ ทางโน้นก็บ่ค่อยมีหญ้าปานใด เพราะว่านาเฮาหลุดใหม่ ยังบ่ค่อยมีหญ้า ทางนี้นะโนนสิบ่ถึงน้ำป้าลุงเอ้ยเนาะ แต่ว่าทางนั้นน่ะสิท่วม แต่ทางนี้นะบ่อยากถึงน้ำ เพราะว่ามัน ทางนี้สินูนกว่า เขียวอุ้มทุ่ม เจ๊เบิ่ง อึบ อึบ เป่งน้ำลงแล้วเนาะ อัดไว้บัดนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี่มันหลายพี่น้อง ฝนตกรินมื้อน่ะ ท่วมใบข้าว แม่น้องนิวก็เป่งออกนำ โอ้ ทางนั้นก็ไฮ่นั่นก็เขียวกึ้มอยู่พี่น้องเอ้ย ไฮ่นั่นนะบ่แม่นแต่ข้าวได้ไฮ่นั่นเนาะ หญ้านำ ไฮ่นี่สิมีหญ้าพร้อม หม่องกลางนะบ่อยากออกพี่น้องเอ้ย ค่อยออกคักปานใดทางกลาง เป็นหญ้า เสเบิ่งลงไหม ขึ้น ขึ้น อึบ ฮ้อนแดดแล้วบาดนี้ป้าลุงเอ้ยเนาะ ไปเมือ เมือบาดนี้ขึ้นเมือก่อน <coughs> มาเลาะเบิ่งนาลุงจันทร์ อัดน้ำอัดในให้เพิ่น มื้อเช้านี่เนาะ เช้านี่แม่น้องนิวลงมาอัดแล้วป้าลุงเอ้ย งาม เราใส่ปุ๋ยไปเนาะ ใส่ปุ๋ยแล้วกะพอดีฝนเทลงมาเลยมื้อน่ะ ที่ไฮ่นี่ก็ได้ เขียวอุ้มทุ่มอยู่ ใบจนงอก นี่ก็แม่น้องนิวเป่งน้ำลงตอนแลงวานนี่เนาะ แม่น้องนิวปง อันแม่น้องนิวเป่ง ตื่นเช้ามาแห้งอ่องกองป้าลุงเอ้ย แต่ก่อนนะก็ท่วมพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนั้นเนาะ ท่วม ท่วมเพิ่นเบิด ท่วมข้าว ก็เลยเป่งออก เปิดท่อ ตื่นมามื้อเช้า แห้งคักปานหยัง ยามมัน เดี๋ยวฝนกะตกลงมาใหม่ป้าลุงเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางนี้นะสิได้น้ำง่ายอยู่ เพราะว่าน้ำลงมาจากเดิ่น ไหลลงมาแต่เดิ่นเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้า ผู้มืดครึ้มมาแล้วป้าลุงเอ้ย อันฝนสิตก เทลงมาอีกแล้วบาดนี้ ทางเหนือพู้นเนาะ อ้าโต ผู้มืดมาอีกแล้ว นี่ทางนี้ก็ได้ ก้อนเมฆมืดบักใหญ่ บางกลางบางนี่สิบ่ออกคักปานใดปะลุงเอ้ยเนาะ เพราะว่าตอนนั้นน้ำท่วม ตอนเฮาหว่านใหม่ เลยเฮ็ดให้ข้าวเน่า บ่ออก บ่ค่อยมีหญ้าปานใดปะลุงเอ้ยเนาะ ปีนี้เพราะว่าเฮาหลุดใหม่ เมื่อวานนี่น้ำยังขึ้นพี้พี่น้องเอ้ย ในกันเนาะ กันบ่อนแดงๆ คันนาน่ะพี่น้องเอ้ย แม่น้องนิวก็เลยเป่งลง เพราะว่ามันท่วมเบิดข้าวแถวนี้เนาะ ตั้งแต่มื้อฝนตกดินพู้นแหละ ท่วมเบิด แม่น้องนิวก็เลยเป่งออก แต่เฮาก็มาดำเอาแถวนี้ปะลุงเอ้ยเนาะ บ่อนใดมันห่าง บ่อนใดมันบ่ออก เฮาก็เอาก้ามาดำใส่ตื่มพี่น้องเอ้ย ก่อนสิลงดำไฮ่ดำนา แม่น้องนิวก็มาเบิ่งให้ลุงจันทร์ก่อนปะลุงเอ้ยเนาะ น้ำในเพิ่น เผื่อเพิ่นลงมา ฮึบ เครื่องปลูกของฝังกะใหญ่เบิดแล้วเนาะ ปลูกหมากหุ่งหมากฮอย แต่ว่าไฮ่นี่เนี่ยเพิ่นสิบ่มักอยู่น้ำปะลุงเอ้ยเนาะ ไฮ่นี่ ที่จริงนี่ข้าวนี่ออกงามได้ปะลุงเอ้ยเนาะ ไฮ่นี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมักอยู่น้ำ เพราะว่าตอนแรกหั้นลุงจันทร์ว่าสิบ่เฮ็ดไฮ่นาแล้วปะลุงเอ้ยเนาะ เอาดินมาถม เอาดินมาถมแล้วบัดนี้ถมยังบ่พอ ดินเพิ่นเบิดก่อน แล้วกะเฮ็ดเป็นไฮ่นาบัดนี้เนาะ ก็เลยบ่อยู่น้ำพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสินูนแน่ แล้วกะทางนี้สิเป็นคลอง ก็เลยบ่อยากอยู่แน่ ผู้ไฮ่นั่นก็กึบอยู่ ผู้ไฮ่เทิงพู้นกะเนาะ งามอยู่ปะลุงเอ้ยเนาะ มันบ่ค่อยมีหญ้า แล้วกะแตกกกแตกกอ แต่เบิ่งจู้เบิ่งแซง ไฮ่นี่บ่อยากปานใดเนาะ มันบ่ค่อยอยู่น้ำ แล้วกะมันเป็นดินดานดินแดงพี่น้องเอ้ย บ่เลยเฮ็ดให้ข้าวบ่งาม เป็นดินใหม่เนาะ ดินที่เฮาซื้อมาถมปะลุงเอ้ย ก็เลยบ่งาม <sighs> บาดนี้ปะลุงเอ้ย อัดหัวอัดแคเบิ่งน้ำเบิ่งในให้ลุงจันทร์แล้วแล้ว มื้ออื่นนี่ก็สิเตรียมเฮ็ดของเฮา บาดนี้ปะลุงเอ้ยเนาะ ลกกล้าพี่น้องเอ้ย เริ่มลกกล้าดำไฮ่ดำนาแล้ว บาดนี้ปะลุงเอ้ยเนาะ ก็สิพ้อกันอยู่ไฮ่ท่งไฮ่ท่งนาพู้นแหละบาดนี้ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพู้นแหละบาดนี้เนาะ ไปซะปะลุงเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องนิวก็สิได้ขอล่ำลาแล้วเด้อปะลุงเอ้ยเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าปะลุงเอ้ยเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ พบพ้อคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วปะลุงเอ้ยเนาะ